วันนี้จะมารีวิวกางเกงชั้นใน 99 บาทของ MoshiMoshi ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราไปเดิน MoshiMoshi มานะครับแล้วบังเอิญนะครับผมนะครับเดินไปแผนกเครื่องแต่งกายนะครับแล้วไปสะดุดตากับผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ ครึ่งนะครับกางเกงชั้นในชายนะครับ ผมซื้อมาทั้งหมด 2 ตัวนะครับ และราคานะครับดูนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับนี่ เห็นเปล่า นี่ 99 บาทนะครับ ถูกมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นกางเกงชั้นใน ทั่วๆไปนะครับ ที่เป็นยี่ห้อที่แบบค่อนข้างนิยมใช่ไหมครับ ผู้ชายก็จะชอบใส่อะไรครับ Calvin Klein นะครับ หรือว่าจะเป็น Uniqlo อย่างเงี้ยซึ่งนั่นก็แบบเฮ้ยราคาหลักพันเลยนะครับ แต่ว่าผมไปเจอมานะครับ ตัวละ 99 บาทนะครับ ซึ่งถือว่าถูกมากนะครับ ผมอะซื้อมา 2 แบบนะครับ แบบแรกเป็นผ้าแบบนี้นะครับ ผมไม่รู้นะครับว่ามันเรียกว่าผ้าอะไรนะครับ ซึ่งปกติผมจะใส่ทรงนี้เป็นประจำนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า มันสบายน้องปิกาจูดีนะครับ มันใส่แล้วมันไม่คันนะครับ แล้วก็อีกทรงหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะเหมือนผ้าออกกำลังกายนะครับ หรือว่าผ้ากีฬานะครับ อันนี้ลักษณะผ้ามันคล้ายๆของ Uniqlo นะครับ แต่ว่าได้มาในราคา 99 บาทนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขานิยมผ้าเป็นแบบยืดๆหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางทีคือเขาอาจจะเป็นเมืองร้อนเหมือนบ้านเรานะครับ ก็ซื้อมา 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะตัวแรกก่อนนะครับ ผมซื้อมาเป็นไซส์ L นะครับ ขนาดเอวประมาณ 36ถึง38 นะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย พี่ภูเอวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอนะครับ จริงๆไม่นะครับ เอวภูจะอยู่ที่ประมาณ 32 33 นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเวลาซื้อกางเกงชั้นในเนี่ย ผมจะชอบซื้อตัวใหญ่ๆนะครับ เพราะว่ามันรู้สึกว่าเอ้ยมันใส่สบายนะครับ ไม่รัดน้องปิกาจูจนเกินไปนะครับ ผมซื้อสีเทามานะครับ แล้วผมจะลองแกะดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง ปึ๊บ จริงๆแล้วนะครับ ผมอยากจะซื้อเป็นตัวที่มันมีขาแต่ว่าบังเอิญว่ามันไม่มีไซส์นะครับ มันมีแต่ไซส์ XXL นะครับ แต่ว่าปกติผมจะใส่เป็นไซส์ L นะครับ ก็รู้สึกว่าตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย จะใส่ได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอ้ย ใหญ่ไปอ่ะ ปกติผมจะใส่กางเกงในเป็นทรงนี้นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันใส่สบายนะครับ นี่ แล้วก็อีกทรงนึงนะครับ เป็นลักษณะเหมือนผ้าออกกำลังกายนะครับ ลักษณะผ้าเป็นเหมือนกับของ Uniqlo อะครับ ผมเคยซื้อของ Uniqlo มาใส่ตัวหนึ่งก็ประมาณ 400-500 นะครับ แต่ของ MoshiMoshi นะครับ ตัวละ 99 บาท แล้วก็ MoshiMoshi อะเนาะเป็นแบบเฮ้ยญี่ปุ่นอะไรเงี้ยคนเราจะชอบแพ้อะไรที่มันเป็นแบบญี่ปุ่นอะไรเงี้ย อะไรก็ตกใจมาสื่อนะครับ <laughs> พูดได้คำเดียวก็ดูดีอยู่ไหมอะครับ แต่รู้สึกว่ามันตัวใหญ่ไปอะ พอดีผมไม่กล้าซื้อตัวเล็กมานะครับกลัวใส่แล้วมันอึดอัดนะครับเพราะว่าชอบใส่กางเกงชั้นในตัวใหญ่ๆนิดนึงนะครับ ซื้อมา2ตัวนะครับซึ่งส่วนตัวแล้วภูจะชอบใส่ทรงนี้มากกว่านะครับเพราะว่ารู้สึกว่า มันไม่ค่อยคันขอบนะครับเพราะว่าบางทีคือเวลาเราซักกางเกงชั้นในเนาะถ้าเราล้างน้ำผงซักฟอกออกไม่สะอาดอย่างเงี้ยคือมันก็จะแบบ คันๆแล้วผมเป็นคนที่แพ้กางเกงชั้นในบ่อยนะครับเวลาที่ซักไม่สะอาดนะครับ เดี๋ยวจะมาลองใส่นะครับว่าหลังจากที่ใส่เสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ แล้วในวันนี้นะครับผมก็ได้ลองใส่กางเกงชั้นในทั้ง2ตัวแล้วนะครับซึ่งก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2แบบนะครับก็คือเป็นแบบผ้าคอตตอนแล้วก็เป็นแบบเหมือนผ้ากางเกงสเตย์หรือว่ากางเกงว่ายน้ำนะครับซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะชอบแบบผ้าคอตตอนมากกว่านะครับเพราะว่า จะ ไม่รัดมากจนเกินไปนะครับซึ่งแตกต่างกับผ้าสเตย์นะครับคือผ้าสเตย์เนี่ยใส่แล้วคือจะเหมาะกับคนที่ขี้ร้อนนะครับหรือว่ามีเหงื่อออกระหว่างออกกำลังกายนะครับก็ แล้วแต่ความชอบนะครับซึ่งผมลองใส่แล้วจริงๆกางเกงชั้นในตัวละ99 บาทเนี่ยถือว่าเป็นกางเกงชั้นในที่ราคาถูกมากเลยนะครับ แต่ก็ต้องรอดูนะครับว่าเฮ้ยระยะยาวเนี่ยคืออายุการใช้งานของ น้องกกนเนี่ยจะอยู่กับเราไปนานหรือเปล่านะครับก็ถ้าใครมีกางเกงชั้นในที่ราคาไม่แพงนะครับก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ